นี่ท่านี้เนี่ยผมคิดว่านะ อนาคตนะครับ ไม่แพ้ท่าของจูดเบลลิงแฮม ท่าของอาร์ด้า กูแลนะครับ เวลายิงได้นะฮะ ก็โอ้โหเหนือคาดนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะ 1-0 2-0 นะครับ แต่สุดท้ายนะครับ 4-0 สุดยอดมากนะครับ คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่า 3-4 เกมที่เหลือเนี่ยรวมถึงเกมนี้นะครับ ไม่ได้มีผลอะไรกับทีมแล้วนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการสร้างสถิติให้กับตัวนักเตะ และก็อาจจะสร้างสถิติให้กับอันเชลอติด้วยนะครับ ตรงที่ว่าถ้าอันเช่พาทีมนะครับไปถึง 99 แต้ม น่าจะเป็นฤดูกาลแรกเลยนะครับ ที่อันเช่พาทีมมีแต้มมากที่สุดสำหรับอันเช่นะครับ ส่วนอาร์ด้า กูแลเนี่ยตอนนี้ยิงได้ 3 ลูกแล้วนะครับ โฮเซลูเกมนี้สากเหมือนเดิมนะครับ พอลงมาเป็นตัวจริงทีไรก็ยิงไม่ได้นะครับ หลุดเดี่ยวแล้วก็ยิงไม่ได้นะครับ แต่ยิงไปแล้ว 17 ลูกรวมทุกรายการนะครั